พลพรรคนักปรุง plus
น้ำมันของเราตอนนี้ร้อนดีแล้วนะครับก็สักประมาณ180องศาโรยเกลือบนปลานะครับชิ้นปลาไม่ต้องเยอะนะครับให้มีรสชาติอ่อนๆเคล้านิดหนึ่ง นำไปชุบแป้งสาลีครับบางคนอาจจะชอบแบบเอาเกลือผสมกับแป้งนะครับแต่ถ้าเกิดเกลือผสมกับแป้งเราก็ต้องใช้เยอะนิดหนึ่งนะฮะ ใส่ลงทอดครับการที่เราค่อยๆหย่อนลงไปในน้ำมันทีละชิ้นแต่หย่อนให้ต่อกันเลยนะครับมันจะทำให้อุณหภูมิของน้ำมันเนี่ยไม่ลดลงแบบฮวบนะครับ เพราะว่าบางทีปลาของเราก็ออกจากตู้เย็นมันยังมีความเย็นอยู่บ้างนะครับก้างปลานะครับเราสามารถนำมาใช้ตกแต่งจานได้นะครับก็ใช้ส่วนแป้งที่เหลือเนี่ยครับคลุกๆกับก้างปลาแล้วก็นำลงไปทอดนะฮะ ก้างปลาของเราสุกเหลืองกรอบแล้วนะครับ เราก็ตักออกมาพักครับผม เดี๋ยวให้เขาคลายความร้อนสักนิดหนึ่งนะครับเราก็เตรียมใส่จานได้เลยส่วนประกอบต่อมานะครับง่ายๆนิดเดียวปรุงใช้เวลาไม่นานเดี๋ยวเราจะมาทำซอสฉู่ฉี่กันครับมาถึงหัวใจหลักของเมนูนี้นะครับก็คือซอสฉู่ฉี่ครับวันนี้พลใช้พริกแกงเผ็ดครับตัวนี้ครับของแม่พลอยนะครับซึ่งซองหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่50 กรัมเราใช้1ซองพอดีพอดีต่อ1สูตรนะครับ ต้องบอกว่าแม่พลอยเนี่ยเขาอยู่คู่กับอาหารไทยมาตลอดนะครับ ดังนั้นพริกแกงของเขาเนี่ยก็เลยเรียกว่ารสชาติแบบออเทนติกดั้งเดิมทีเดียวนะครับสำหรับการทำฉู่ฉี่นะครับพลต้องการให้ตัวเนื้อพริกแกงเขาหนาขึ้นเล็กน้อยแล้วก็มีกลิ่นหอมของกุ้งแห้งนะครับเราก็จะใส่กุ้งแห้งโขกลงไปผสมด้วยเล็กน้อยครับและในการผัดพริกแกงวันนี้นอกจากน้ำมันนะครับเราก็จะใช้กะทิพาสเจอร์ไลซ์ของชาวเกาะตัวนี้นะครับเป็นกะทิที่สดใหม่เวลาที่เพื่อนๆไปซื้อเนี่ยเขาจะอยู่ในช่องแช่เย็นนะครับดังนั้นเราต้องแช่เย็นอยู่ตลอดเวลาครับก่อนใช้เขย่านิดหนึ่งนะครับให้เนื้อสัมผัสของทั้งถุงเนี่ยเท่ากันไม่งั้นถ้าเกิดเราไม่เขย่าเนี่ยครับส่วนบนมันจะใสเล็กน้อยส่วนล่างมันจะหนานะครับคุณภาพของกะทิตัวนี้นะครับเรียกว่าแทบจะไม่ต่างจากกะทิสดเลยครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะตวงไว้ก่อนเลยในสูตรนี้เราใช้ทั้งหมด400มิลลิลิตรครับส่วนประกอบของเราเรียบร้อยแล้วพร้อมปรุงแล้วครับน้ำมันรำข้าว1ช้อนโต๊ะนะครับตามด้วยพริกแกงเผ็ดแม่พลอยในการผัดนะครับพริกแกงอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ผมใส่พริกแกงไปตั้งแต่น้ำมันเนี่ยยังไม่ร้อนดีนะครับ บีนิดหนึ่งให้พริกแกงแตกนะครับเราตวงกะทิไว้แล้วนะครับเพื่อให้ผัดง่ายขึ้นเราอาจจะใส่กะทิลงไปก่อนสัก นิดหนึ่งครับช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะนะครับ พอกะทิเริ่มแตกตัวนะครับ ใส่กุ้งแห้งเพิ่มความหอมในสไตล์ของฉู่ฉี่นะครับใบมะกรูดครับผัดไปพร้อมๆกันเลยครับ ถ้าส่วนประกอบของเราแห้งเราค่อยๆหยอดกะทิลงไปทีละน้อยนะครับ ในตัวพริกแกงของแม่พลอยนะครับจะมีส่วนผสมของเกลือเล็กน้อยดังนั้นเราจะใส่น้ำปลาไม่เยอะนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลา1ช้อนชาก็เพียงพอแล้วครับ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ค่อยๆหยอดกะทิลงไปนะครับ ผัดให้น้ำมันลอยขึ้นมาบนผิวหน้านะครับ กลิ่นหอมมากทีเดียวครับปิดไฟได้เลยครับปลาของเราจัดใส่จานสวยงามเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักซอสฉู่ฉี่ของเราราดบนชิ้นปลาได้เลยครับ โรยด้วยพริกชี้ฟ้าซอย เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดซอย ง่ายๆนะครับส่วนประกอบท้องถิ่นของบ้านเรานี่แหละครับปลาแรดจากอุทัยธานีนำมาปรุงในรูปแบบรสชาติจัดจ้านกับซอสฉู่ฉี่ครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ